สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพันธิรา เลิศภูมิชาติค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง ทองโรจนะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปริตาแซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยา ทวีชนะกุล เป็นตัวแทนกลุ่มโครงงานผ้าปักชาวเขาสานงานศิลป์โรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ พวกเรามีความสนใจเกี่ยวกับศิลปะบนผืนผ้าลวดลายชนเผ่า พวกเราจึงทำการสืบค้นและขอคำแนะนำจากผู้ปกครองและคุณครูที่ปรึกษาโครงงานเราคือคุณครูพิมพร วุฒิชัย และคุณครูจิติมาเขื่อนคำ ขอเชิญเพื่อนๆมารับชมการปักผ้าลวดลายชนเผ่า มาดีไซน์เป็นชิ้นงานสารพัดประโยชน์ต่างๆดังนี้ค่ะ
การอุปกรณ์การปักผ้าของเรามีดังนี้นะคะ 1. กรรไกร 2. เข็ม 3. ด้าย แล้วก็ ผ้าที่เราใช้ปักจะมี2แบบนะคะ 1แบบ ละเอียดแล้วก็2แบบหาบค่ะ
ตอบโจทย์ด้านความคิดสร้างสรรค์ สู่ชิ้นงานฝีมือที่ทรงคุณค่า จำหน่ายเป็นของฝากของที่ระลึก สร้างอาชีพเสริมและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเป็นอย่างดีค่ะโครงงานผ้าปัก ชาวเขา สานงานศิลป์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับท่าน ผู้ชม รายการทุกเช้าข่าวสพทที่รักเคารพทุกท่าน วันนี้ผมนายอนบจูจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม ผลงานและกิจกรรมของ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน วันนี้ลูกๆนักเรียนทุกคนได้ นำเสนอกิจกรรมโครงงานงานวิชาชีพ งานอาชีพต่างๆ ซึ่งผมได้ชมทุกกิจกรรมของนักเรียนแล้ว มีความรู้สึก ดีใจและภูมิใจที่ ได้เห็นความสามารถของ ลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้แต่ละบูธแต่ละฐานนั้นได้ทำได้อย่างดีเยี่ยม ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนตลอดจน คณะครู ทุกท่านนะครับ ที่ได้เห็นความสำคัญ ของการส่งเสริมงานอาชีพ ให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เด็กทุกคนนั้นเมื่อจบจากโรงเรียนไปแล้วเนี่ยนอกจากจะได้วิชาความรู้ ทางด้านวิชาการติดตัวไปแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเป็น อีกสิ่งหนึ่ง ที่ติดตัวนักเรียนไปจนตลอดชีวิต ขอให้นักเรียนทุกคนได้นำเอาความรู้นำประสบการณ์เหล่านี้ ไปพัฒนาแล้วก็ไปต่อยอดจนกระทั่งเป็นวิชาชีพ อาจจะเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักของพวกเราในอนาคตต่อไป ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญและให้โอกาสพวกเราทุกคนได้นำเสนองานในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ